สี่นะครับผมเดี๋ยวเอ่อตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคุณพี่
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดตอนนี้แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับมีใบมีดด้านหน้าให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับผม โอ้นี่นะครับเข็มไม้ ดูเข็มไม้กันหน่อยดิ เท่าไหร่ เข็มไม้ไม่น่าไม่มากครับผมอยู่ที่ห้าพัน ห้าพันสามร้อยสิบสองนะครับห้าพันสามร้อยสิบสองเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับผม ครับเครื่องยนต์นิ่งๆ ครับผม แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ เก็บสีเก็บสนิมเรียบร้อย นะครับเก็บสีเก็บสนิมเรียบร้อยเลย นะครับเก็บสีเก็บสนิมเรียบร้อยไม่มี จุดรั่วซึมไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เพลาหน้า ก็เก็บ เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับแสนเจ็ดหมื่นบาทพร้อมส่งมอบ นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง สวยๆอย่างนี้เลยสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับผมพี่น้องมาดูความสวยงาม ของตัว L สามสี่ คูโบต้านะครับผมตัวนี้สวยงาม อย่างนี้เลย ไฟเก็บระบบไฟ เคลียร์ ระบบน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ซีลสนิม แก้ไขหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นบ้างนะครับพี่น้อง มาเนี่ยโหตัวแปดห้า แปดห้าเปล่า
เก้าห้า
เก้าห้าราคาเท่าไหร่
ไอ้เก้าห้าเป็น เราจองมาแล้ว
โอ้จองไว้เรียบร้อยเนาะราคาเท่าไหร่คิดปล่อยไป
ประมาณ แปดแสนทำใหม่หมดครับทำสีใหม่ทำเครื่องใหม่
โอ้ทำไมหมดแปดแสนนะครับพี่น้องไม่ทันแล้วพี่น้อง ไม่ทันแล้วครับแปดแสนบาท ไม่ทันแล้วสามหกตัวนี้ล่ะ
สามหกที่สองสองสองแปดนะครับ
สองแสนแปดได้ไม่มีด้านหน้าด้วยเหรอได้ผ่านครบเนาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
โอ้สตาร์ทได้ไหม เออห้าระยะ ห้าพันนะครับพี่น้องห้าพันสองร้อยสี่สิบสองนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะไอตัวสามหกแรงเท่าไหร่นะ
สองแปดครับ
สองแสนแปดหมื่นบาทครับพี่น้องสองแสนแปดหมื่นบาทได้อุปกรณ์หน้าหลังเนาะ สองแสนแปดหมื่นบาทได้อุปกรณ์หน้าหลังครบครับพี่น้อง สามสิบหกแรง เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โหเสียงเครื่องก็ชัดเจนนะ อันนี้ขายเอ่อสองแสนกว่าบาทเนาะ ได้ไปมีดด้านหน้าด้วยได้ผานด้วยนะครับพี่น้อง สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ เพลาหน้าตามสภาพเลย สองแสนกว่าบาทห้าพันกว่าชั่วโมงอ่ะนะครับพี่น้องสนใจเข้ามานะครับระบบไฟ test test ระบบไฟหน่อยระบบไฟเอ่อไฟติดนะครับอันนี้เอ่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ดเรียบร้อยยัง
ยังครับ
ยังเนาะ
เช็คใหม่หมด
เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าจะเอาติดต่อเข้ามาครับตัวนี้นี่ขายไปแล้วนะครับเก้าห้าขายไปเท่าไหร่นะ เก้าห้าขาย
แต่บิ้วใหม่ครับบิ้วใหม่หมด บิ้วเครื่องสีอะไรใหม่หมดครับแปดแสน
แปดแสนบาทพี่น้องโอ้ยรีบไม่ทันละไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งสามหกนี่เท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณสองแสนกว่าบาทเท่าๆกันเนาะ สี่ห้าตัวนั้นล่ะ
อ่านั่นก็สองกว่าเหมือนกัน
สองแสนกว่านะครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องติดต่อเข้ามาเลยนะครับอยู่จังหวัดใกล้ๆเนี่ยใครสนใจนะครับสี่ห้าของคูโบต้ายันมาสองแสนกว่านะครับไปอุปกรณ์ไปมีดด้านหน้าผานหลังพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัว สี่เจ็ดนี่แหละ คานบน
เจ็ดนี่มาซ่อม
อ๋อสี่เจ็ดมาซ่อมเนาะไอตัว ตัวไอฟอร์ดฟอร์ดนิวฮอลแลนด์เท่าไหร่
ไอ้ฟอร์ดสองแสนหนึ่งหมื่นครับ
สอง พี่น้องโอ้สองแสนหนึ่งหมื่นบาท สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้อง สองแสนหนึ่งหมื่นบาทมีอุปกรณ์หน้าหลัง ให้นะครับผมเป็นหกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆครับ อ่าครับเครื่องยนต์นะครับ ครับผม มีการเยิ้มตามสภาพเนาะ สองแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยนะครับ ไม่มีแบตเนาะแต่ถ้าเกิดสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวไปดูเพลาท้ายด้วยกันนะ สนใจตรงนี้พี่น้องมา ติดต่อตัวนี้สองแสนกว่าบาทนี่สองแสนเท่าไหร่นะ
สองแสนหนึ่งหมื่น
สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับสองหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้นี่ได้เลยครับพี่น้องได้อะไรครับได้มีมีดหน้าได้ผาน ผานสี่เลยครับพี่น้อง สวยๆอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็มี ผานให้มีมีผานมือสองด้วยครับพี่น้อง สนใจอยากได้ผานมือสองติดต่อเข้ามาโรตารี่ก็มี โรตารี่เท่าไหร่
ไม่ทราบราคาครับ
ไม่ทราบราคาสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับมีผานตัวนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรติดต่อเข้ามากับชาบ้านดอนได้นะครับเพราะว่ามีสินค้าคุณภาพคุณภาพอย่างนี้หลากหลายนะครับ จะได้ใช้งานแล้วตัวนี้นี่ไม่ทันแล้วครับพี่น้อง เขาเอาไปแล้วพี่น้องเล่าเอาไปแล้วเด้อ พี่น้องเล่าเราเอาไปแล้วเก้าห้า เก้าห้าสภาพเยี่ยมเนี่ยเอาไปแล้วเด้อเสียดายเด้อบ่ทันเด้อ บ่ทันเด้อบ่ทันเขาบ่ทันเขาแล้ว เขาเอาไปแล้วบ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวมีใหม่ๆก็เสียวมาให้เบิ่งอีกเด้อ ครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ